เอาเพลงให้ฟังดีกว่า ดวงจันทร์ลอยและมอบความรักให้กัน เฮ้ย <coughs> มาตั้งแต่เริ่มเลยเหรอฮะมาเดี๋ยวนี้ร้องเพลงให้ฟังนะ
มา
แต่ก่อนจะร้องเพลง <coughs> นั่นแหละก็ยังเป็นคำถามหนึ่งว่าถ้ามีพลังวิเศษอยากมีพลังอะไร
นี่ตอบไปแล้ว อยากรู้
ตอบอีกขอไลฟ์นี้อีกรอบหนึ่งขอคำตอบอีกรอบหนึ่ง
คำตอบกัน พลังวิเศษเหรอ เป็นตอบแบบใหม่แล้วกันเป็นอ่านใจแล้วกันอ่านใจ
ใจ อ่านใจทำไมถึงต้องอ่านใจ
จริงๆแบบพลัง จะได้รู้ว่าเขาคิด ยังไงกับเรามั้ง
อืม แล้วทุกวันนี้อ่านไม่อ่านใจเหรอ
อ่าน ได้อยู่ เก่ง
อืม นี่ของผมล่ะครับของผมน่าจะเป็น พลังแห่ง จะเสกให้เธอมาเป็น My Boo ทาคิโอ คารันโดอโดโดโด love you love you จะเสกเธอมา พี่มารักแต่หนู แบบว่าเกิดคีมาต่อมากเลย
ก็จริงๆอ๋อนึกออกแล้วถ้าสมมติเลือกมีพลังพิเศษอีกอย่างใช่ไหมรู้สึกว่า
เบ
อยากเอาตัวเองเข้าไป ใน โลกคู่ขนานหรือว่า อดีตและอนาคตได้
อืม
เรียกว่า
อื ม
parallel world อะ parallel world
อืม
ที่แบบว่าถ้าสมมติว่าสมมติเราสามารถไปในอนาคตหรือไปในคู่ขนานได้ เราจะสามารถได้เจออะไรบางอย่างที่ในโลกนี้มันไม่มีแล้วเราสามารถนำอันนั้นนะกลับมาใช้ในโลกนี้ซึ่ง
อืม
อะไรบางอย่างที่โลกนี้ยังไม่ได้คิดค้นแต่ว่าอีกโลกหนึ่งคิดค้นแล้วเราเอากลับมาเราจะเป็นเจ้าแรกของโลก เราก็จะรวยอื้อซ่าไปเลยอ่า ใช่ไหมหรือถ้าเรารู้อนาคตได้อย่างเงี้ยเราจะสมมติเรารู้ว่า
อืม
เดือนหน้า ออกเลขอะไรอะไรอย่างเงี้ย
เฮ้ยดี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 
ใช่ไหม รู้
ดีดีดีนี่ดี
สึกว่าเป็นความสามารถที่แบบ
ถ้าผมมีพลังวิเศษเหรอ เออ พลังวิเศษอะไรดี
นี่ว่าไม่มีพลังวิเศษไหนดีแบบทำให้มีความรู้เราอะ
ทำให้มีความสุข อีกหนึ่งอย่างเลยคือ โอ้โหเนี่ยเดี๋ยวจะธรรมะมาเลยเดี๋ยวไม่เอาดีกว่า อ่า สวิตช์ปิดเปิดความรู้สึกแล้วกันถ้ามีพลังวิเศษ
เพราะว่า
เพราะว่า คิดว่า คนเราเนี่ย ถ้าในเรื่องของอารมณ์เนี่ย น่าเป็นสิ่งที่ มันเป็นสิ่งที่ทำให้เรา จะมีความสุขก็ได้ หรือจะทุกข์ใจก็ได้ จะโฟกัสสิ่งที่ดีก็ได้จะโฟกัสสิ่งที่ไม่ดีก็ได้อะไรอย่างเงี้ยก็คิดว่าถ้ามีพลังวิเศษหนึ่งอย่างที่สามารถเสกให้ ความรู้สึกนั้นหายไปหรือว่า
อืม
อะไรที่มันเกิดขึ้นเกี่ยวกับความรู้สึกอะไรเงี้ยมันน่าจะ มีดีต่อการใช้ชีวิตมากๆ
จริง เห็นด้วย
ประมาณ คิดว่า เจออะไรที่ไม่ใช่ว่ากดปิดไฟปั๊บ
อืม
<laughs> เหมือนสวิตช์ไฟ แต่ถ้ามีพลังวิเศษจริงๆเหรอ ก็ประมาณนั้นแหละครับ มาฟังเพลงดีกว่า แล้วลงไปกี่โมงเนี่ยเราไม่ให้ฟังก่อนนะ
อืม
เฮ้ยเราไปชวนทุกคนไปพรุ่งนี้ก่อนดีกว่าพรุ่งนี้วันที่8นะครับผมพรุ่งนี้คือวันอะไรทุกคน
ใช่ ทุกคนพรุ่งนี้บวงสรวงนะ
พรุ่งนี้บวงสรวงนะครับ ใช่แล้ว
ซีรีส์นะครับผมใช่ซีรีส์ของพวกเราในรอบ
มากัน เยอะๆนะ
2-3 ปีเลยนะมากันเยอะๆนะครับผม
ใช่แล้วครับเจอกันพรุ่งนี้นะฮะ ด้วยแสงไฟ เรากอดกันและมองไปบนฟ้า ไกล สุดหัวใจ สุดสายตา มีแต่ เรา ดวงจันทร์ล่องลอยมอบความรักให้กัน ก็คงวันนี้ที่คอยดูแลรักฉัน หัวใจ จากนี้ ไป มีแต่ เธอ ฉันไม่รู้วันพรุ่งนี้ดวงดาวจะหายไปไหน ฉันไม่รู้วันพรุ่งนี้ท้องฟ้าจะ ไร ฉันก็รู้หัวใจ ของฉัน จะมีเพียงเธอ รักเพียงแต่เธอ โอบกอดเธอด้วยรัก รักแต่ห่วงใย ใจฉันให้เธอ มันเป็นของเธอ
มันเป็นของเธอ
รู้ไหม ทุกคำมันกลั่นออกมาจากหัวใจ เอาจะลอยข้ามฟ้า ท่ามกลางหมู่ดาวจะไม่มีความเหงา เข้ามาทำกายเพลงนี้เพื่อเธอ มันเป็นของเธอรู้ไหม ฉันอยากจะดูแลเธอใจ ตลอดไป
เฮ้ย ดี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 
เจ๋ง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 
ชอบ ท่อนไอเนี่ยอะไรนะที่เราร้องว่าต่อให้โลกสลายหายไปกับเธอ เห็นอะท่อนเนี่ยน่ารักมากเลยอะ
อ๋อ ครับ ชอบ ไหน
อืม เป็นเพลง ที่แบบเมื่อก่อนฟังบ่อยมาก
เพราะว่า
ไม่รู้ชอบ
อะไรดี เดี๋ยวคุยเรื่องอะไรดีทุกคนมีอะไรอยากรู้ไหมครับ มีอะไรอยากคุยกับผมไหม มีอะไรอยากคุยกับพวกเราไหมครับ
มีไหม จ๊ะ
สวัสดีครับสวัสดี3,000พรุ่งนี้อย่ามาหาจังมาสิครับ ทานข้าวยังไม่ได้ทานข้าวเลย อื
อยากกินอะไร
ม นี่ว่าจะสั่ง สเต็กกับสลัดมากินเพราะว่าเดี๋ยวพรุ่งนี้หน้าบวม
อืม
โอเค ตกไหมครับไม่ตกแล้วครับผม200ไม่พอพอไป500คนถ้าพรุ่งนี้นับไม่ถึง500คนนะ เออ
จริงจะรอดู
ถ้าพรุ่งนี้นับไม่ถึง500คนนะ
ถ้าไอติมเหลือนะ เราจะกินกันเอง
ใช่ เราจะกินกันคนละ20แท่ง
อืม กินคนเดียวนะ20แท่งน่ะ
20ถ้วย พรุ่งนี้ติดงานนะ จริงเหรอ อ๋อมันตรงกับวันจันทร์นี่นะไม่เป็นไรครับเอาที่สะดวกแล้วกัน
ใช่
เออพรุ่งนี้มันตรงกับวันจันทร์ด้วย
เข้าใจ ได้ครับเพราะว่าเป็นวันทำงานเนาะ
กินอะไรอ่ะลูก เรียบร้อย เกลี้ยง
โอ้ยเขาบอกหิวหมูกระทะแล้วนะเฮียชัย
รับรองว่า อร่อย
หมายถึงหมูกระทะ
ครับ ขอเพลงหน่อยครับอยากฟังเพลงอะไรครับผม
ขอเพลง เพลงไหนดี
เมื่อวานเป็นไงบ้างเมื่อวานไปนี่มานี่ใช่ไหม
เขาบอกว่าเฮียชัยต้อง ยกเตาทุกโต๊ะนะ
อะไรนะ
เขาบอกว่าเฮียชัยต้อง ยกเตา
ได้
ทุกโต๊ะนะ
ดี ได้เลยได้เลย
ทุกคนเห็นโปสเตอร์ไหมกล้ามแขนเฮียชัยนี่บิวมาเพื่อยกเตาให้ทุกคนเลยนะ
เฮ้ย ชวนชวน ฉี่แล้วเปล่าลูก
ไปไหนแล้ว
อยู่เนี่ยอยู่ข้างล่างตรงขาเลย เดี๋ยววันที่10หาที่งานนะได้เลยค่ะมาเจอกันเยอะนะครับ รักแรกพบหน่อยได้ไหมได้เลยครับผม <coughs> รักรัก
อึ
จริงหรือ
ขี้เกียจขับรถไปมากรถติดแน่เลย
ไปไหนอ่ะวันนี้ไม่นั่งรถตู้เหรอ
วันนี้มานั่งรถตู้ วันนี้เป็น day off ของพี่คนขับให้เขาพักผ่อนครับผม
วันอาทิตย์
ใช่
รักหนึ่งภพ
เดี๋ยวฉันจะไป แถว เมืองเพราะว่า ม
แถวเมืองี
ใช่มีบางคนเขา
แถวเมือง
จะลากฉันไป เก็บโปรเจกต์เธอ
อืม ใคร คุณครูเหรอ
ทำวัน เออทำวันน่ะจะไปให้ได้เลยจะเก็บโปรเจกต์
เฮ้ย
แต่ว่าพอดีว่าแถวนั้นฉันมี
ไปมาแล้วไม่ใช่เหรอ
ไม่เดี๋ยวไม่รู้เหมือนกันเขาบอกว่าเขาจะไป ฉันก็เลยบอกว่าได้เพราะว่าฉันก็มีโปรเจกต์ที่ฉันต้องไปเก็บเหมือนกัน
ฉันผ่านมาพบเธอตรงนั้น ดวงใจเป็นเรื่องเป็นร้อนจนทรมาน เราก็โดน แม่มอสะกดพรันมาที่นั้น ฉันรักเธอทันใด รักแรกพบแท้จริงเป็นอย่างไรเพราะเธอใช่หรือไม่
โอ
ต่างจากใครที่ฉันเป็นจากวันนั้นหัวใจรู้สึกเองชัดเจนมันทุกสิ่ง
้
เกิดขึ้นจริงใช่ฝัน ไป ได้พบจึงเข้าใจ มีอยู่ จริง
อ่า เก่งมาก
เก่งมาก
ฉันอยาก undercut อยาก undercut มากเลยผู้กัน undercut ได้ไหม แบบติด
กันต้องไว้หน้ามา
เนื้อหัว อืมหน้าผากหน้าม้าแบบว่า แบบปื๊ดอย่างเงี้ยเผื่อวันหยุดจะได้แบบว่าเสยขึ้นมาเลยอย่างเงี้ยหรือมัดผมเอา
ไงผมกันก็ไว้หน้ามาแบบนี้นะ ฉันจึงใช้ฟ้า ไป ได้พบจึงเข้าใจ มีอยู่จริ
พรุ่งนี้จะได้เห็นหน้ามาน้องภูไหมไม่ได้เห็นนะครับผม
ง
น่าจะตัดช่วงเปิดกล้องเลยครับ
เติมไม่ติด โอเคครับทุกคนพรุ่งนี้เจอกันนะ เนาะ
ใช่ พรุ่งนี้เรามีนัดกันนะครับผมงานบวงสรวง The Boy Next World คนละกาลเวลานะครับ
ได้ ใครยังไม่แลกฟอร์ไปแลกกันได้
ใช่
เล่นแท็กกันอยู่นะฝากด้วยนะครับผมวันนี้ก็เดี๋ยว
เดี๋ยว ไปแลกฟอร์นะครับแล้วก็เจอกันพรุ่งนี้นะครับ
ให้ น้องเอิญไป ไปไหนนะไปเก็บโปรเจกต์ไปทำธุระนอนส่วนผมขอไปทานข้าวแล้วก็เดี๋ยววันนี้น่าจะนอนเร็วหน่อยเพราะว่า
ไปทำธุระใช่แล้วครับ
ไม่ไหวแล้วตอนนี้6 โมงก็คือง่วงมากแล้วนะครับ
จริงครับ
<laughs> ดูดิ6 โมงง่วงมากอ่ะไม่เคยเป็นอย่างนี้เลย เดี๋ยวนี้คือแบบ ง่วงละโอเคครับผมแล้วเดี๋ยวไว้ เจอกัน
เจอกันครับ
เจอกันพรุ่งนี้นะครับบ๊ายบาย see you นะเอาร่มมาด้วยเอาพัดลมตัวเล็กๆมาด้วยนะครับร้อนยาดมมาด้วยนะ
บ๊ายบาย ใช่เดี๋ยว มันร้อนนะจ๊ะ
ใช่แล้วก็จิบน้ำบ่อยๆด้วยเป็นของนะครับเดินทางมาปลอดภัยนะครับผมอ้อขอให้พรุ่งนี้ฝนไม่ตกครับ จบข่าวบ๊ายบาย
บ๊ายบาย